นะทริปห้วยจันทร์ กับเสียนะ
ตัวเล็ก
มันต้องพาเดินมาทำอะไรเนี่ย
เดินมาดู
แล้วมันต้องไปไหนต่อ
ก็ตรงนู้นไงไปทางนู้นเลย
เออว่ะ ข้างล่างนี่มันรู้สึกมันน่าดูมันน่าเฮ้ยว่าลงลงลง
เดิน
ก๊อปพี่ฝากน้ำสักอันสิ
ฮะ
น้ำน้ำ
ไปไหนแล้ว
เนี่ยเขาลงฝั่งนี้
เรามาลึกเกินไปหรือเปล่า
เขาลงทางนี้บ่
เออก๊อป
อุ้ยอายอายอาย
มาโดนไหม
ตายแล้วแขนมาขาสั้นของเขา
พี่กระโดดลงมาเลยให้ไอ้นี่มันรับ
หรือว่า
มา
หรืออะไร
ไม่เอาน้ำเติม
ทริปห้วยจันทร์นะครับงานนี้ เฮียนะจัดอีกแล้วครับ ตั้งแต่ทริปเขาเขาสละอะไร
จะพาน้องไปไหนนี่พี่นะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยว เอ๊ะมันมีคนนะ
อ๋อลองมาเดิน
มุดเกิน มีเศษแก้วด้วย แสดงว่ามีคนต้อง
อืมใช่แล้ว ไปหรอทำไมเราไม่ไปทางนู้น
ไอ้นะพากูทำอะไรเนี่ย พากูทำเหี้ยอะไร
เอาแล้วมึงลงไปทำไมทางนั้นน่ะนี่ก็เดินลงตรงนี้เดินไม่ได้หรอ
แล้วทีนี้ตอนเดินกลับขึ้นมาน่ะจะปีนขึ้นมาเหรอ
นุ่ม นุ่ม นุ่มคือตัวอะไร
ฮะ
ทำไมมันจะยาวหน่อย